สวัสดีตอนเช้าจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่กองมานาคองจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แม่กองมาสามข้าวจ้ะ แม่กองมาสามข้าวนาคองบ่พอหว่าน หว่านปุ๋ยแล้วบ่แม่นสิได้อาทิตย์หนึ่งจ้ะเพื่อนๆ แม่กองเขาก็มานี่จ้ะ หาสามหม้องใดมันห่างจ้ะเพื่อนๆ สามข้าวจ้ะเพื่อนๆ สามข้าวหม้องมันห่าง นี่พู้นจ้ะเพื่อนๆ อีกหม้องหนึ่งที่แม่กองต้องสาม พู้นจ้ะเดินพู้น เป็นเดินอยู่จ้ะ เป็นเดินอยู่ นี่จ้ะหม้องหนึ่งนี่ สามข้าวก่อนจ้ะเพื่อนๆ มาสามข้าว เดี๋ยวแม่กองก็สิเมือแล้วล่ะจ้ะ สามข้าวก่อนเนาะ